สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมาตามตอนแนวทาง ลาวพัฒนา สู่พี่น้อง FC กับผมงวดวันที่ 21 กรกฎาคมครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะเป็น แนวทางลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับพี่น้อง งวดว่างหันก็เต็มๆครับพี่น้องเนาะ เลขปู่ก็กอดข้อกันมาเลยครับผม5 กับ 8เลขวิ่ง ครับแล้วก็ มาครบ บนล่างที่ว่า คักๆนี่แหละครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันกะบ่ทำให้พี่น้องผิดหวังครับผม53849ครับผม เขา58เลยครับพี่น้อง ครับ แล้วก็ปูก็จับคู่85ครับผมตกกลับ เอามาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับผมแนวทางลาวพัฒนาปู่ลพบุรี งวดวันที่21ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ครับนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยครับผมส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาปู่ลพบุรีกันเลยครับ
ฮัลโหล
ครับ นำเชียร์พารวยกราบนมัสการครับ
โมทนาสาธุ
<laughs> ครับปู่โอ้เต็มเต็มเลยปู่
ใช่
เลขวิ่งกอดคอกันมาเลย
ใช่
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้ล่ะของสีเข้าที่ออกของมัน
ครับ <laughs> ขอให้ มาอีกเด้อปู่ ครับ
ก็มีส่วนนะมันมีส่วนของเรา
ครับ
เอาว่ากันถ้าไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องเหลือ2 ทุ่มเพราะว่าวันนี้จะมีภารกิจ
ครับปู่ ครับพอดีเลยปู่
พร้อมเนาะ
ครับ
พร้อมแล้วก็อ่ะ
พร้อมแล้วครับปู่ครับลาวพัฒนา
ใช่
ปู่ลพบุรีครับ
3 กับ 4เน้น3
3 กับ 4เน้น3ครับ
ใช่3 4 1
3 4 1ครับ
3 4 2
3 4 2
3 4 8
3 4 8
3 1 2
3 1 2
3 1 8
3 1 8
3 2 8
3 2 8ครับ
เอามีตัวนี้ ตัวรัก
รวยไว
ชอบไวๆก็คือ3 4 8
3 4 8
3 1 8
3 1 8ครับปู่
3 3 2 8
3 2 8
3 ชุดเท่านี้
ครับ
ชอบ สองตัว
สองตัว
12
12
42
42
28
28
48
48
32
32
38
38
31
31
เดี๋ยวมากอดคอกันเอา34
34ครับ
ตัวชอบ32
32
38
38
48
48
28
28
4ชุด
ครับ
ไอ้นั่นมันเตะก้านคอเลยเนาะแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งนะไอ้ล่ากันเนาะ
ล่างครับปู่ แต้มเดียว
มันกอดกันแต้มเดียว
ให้ 9
เอาไปดูอีกคราวนี้ถ้าไม่ได้ก็เอารวมนะถ้าไม่ได้ก็เอารวมถ้าหักวันนี้มันไม่เข้าก็รวม
ให้9มา 8 ครับ ครับปู่
ล่างนะ
ครับ วิ่งล่าง
3
วิ่งล่าง 3
วิ่ง 3 6 3
6 3
9 3
9 3
0 3
0 3
ตัวชอบ
ครับ
ลองกันไว้94
94
04
04
24
24
มีเท่านั้นถ้ามี3ก็มี3ชุดถ้ามี4ก็มี4ชุดวันนี้
ครับ กัน4ไว้ครับผม
ไป
เน้น 3กันเผื่อว่าลงขึ้นลงนะปู่
ต้อง
<laughs> แต้มเดียวอีก ครับ
นั่นนาละ แล้ว5ตัว
5ตัวครับผม
บนล่างเลย 3 4 1
ครับ 3 4 1
2 8
2 8ครับผม
นั่นเรามีเท่านี้
ครับ
น่าจะมีเฮอีกอะ
แนวทาง ครับ
แต่ชอบที่สุดคือ3แหละบนล่าง
เน้น3ครับผม
ใช่เพราะปู่หลัก3หลักร้อย
ครับ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
นั่นดูออกไปแล้วไปดูพวกที่เข้าอีก
ครับ
เต็มกันอยู่ก็ถ้าได้ก็โอเคแต่ยังมันตัวเน้นมันไม่ลงเป๊ะเท่านั้นเอง
ดู ครับปู่ ครับ
นานลามีเท่านี้
นำเชียร์พารวยก็ จะรบกวนปู่เท่านี้เด้อครับผม
อ้าวเจริญพ
ครับ
รเจริญพรเฮงๆปัง
กราบพระคุณปู่ครับผม สาธุ เอาครับพี่น้องครับผมได้มาแล้วครับลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับ ปู่ก็วางแนวทางให้งวดว่างหันกับ58ครับพี่น้องเนาะเลขมาครบบนล่างคนกับเขาดีครับผมกลับมาแล้วครับ เลขมาครบบนล่าง เอามาที่เลข วิ่งบนนะครับผมครับวิ่งบน3กับ4ครับ3กับ4ปูเน้นที่3ครับผม 3เลข3ตัวกับปูว่าง3ไว้หลักร้อยเด้อครับผม341 342ครับ348 312 318แล้วก็328ครับผม ครับ เลข2ตัวก็จะมี1 2 4 2 3 28 48 32 38 31แล้วก็34ครับผมกอดข้อกัน ครับตัวเน้นปูนะครับผมเลข3ตัวก็จะมี348 318 328ครับผม ส่วน2ตัวมี42 28 48แล้วก็38ครับ ติด8หลายครับผม ครับแล้วก็ มาที่เลขล่างครับ เลขล่าง งวดว่าหันกระเฉียดแต้มเดียวครับพี่น้องเนาะปูให้วิ่งเก้า เลขมา8ครับผมครับ งวดนี้ปูให้วิ่ง3ครับ จับคู่ก็จะมี63 93 03ครับผม ครับ ที่จะเป็นตัวเน้นๆสำหรับตัวร่องก็จะมี94 04แล้วก็24ครับ เลข5ตัวมาครบบนล่างเนี่ยแหละครับพี่น้องจับวิ่นจับเกี่ยวกันครับแล้วก็เปรียบเทียบ เลข2ตัวกับอีกหลายๆเสี้ยนก็ได้ครับผม34128ครับผมต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันกะ วิ่นกันก็ได้58อยู่ครับผม ครับ34128ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน แนวทาง ลาวพัฒนาครับผมงวดวันที่21กรกฎาคมครับ ที่นำเชียร์ได้นำเสนอเด้อครับผมทุกๆสำนักพี่น้อง FC กะเปรียบเทียบเบื้องเอาครับผมตัวเด่นตัวชนครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ